Marmilk Channel.
อันพระคุณแม่นับขนาเกินกว่า อยากหาไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหา นาที พระคุณแม่นี้ มากเสียยิ่งกว่า ยามแม่อุ้มท้องแสนทรมานเมื่อลูกเกิดมา แม่นั้นยินดี
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะ ก็คือวันแม่นั่นเอง วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่อง Mother's Day นะคะ การพูดบอกรักแม่เป็นภาษาอังกฤษ และคำศัพท์เกี่ยวกับวันแม่นะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ
ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรี
Mother's Day in Thailand is on the number twelve of August in every year. Today is the birthday of the Queen Sirikit, the Queen of the King Bhumibol Adulyadej.
เลี้ยงมา
วันแม่ในประเทศไทยตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันเกิดของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
คุณท่าน ก่อนบั้น ปลาย
Jasmine is a symbol of Mother's Day. We give jasmine to our mothers to represent the love that we give to our mother.
ผ่านพ้น สักวัน
ดอกมะลิเป็นดอกไม้สัญลักษณ์ของวันแม่ ซึ่งสื่อถึงความกตัญญูที่ลูกมีต่อแม่ คนส่วนใหญ่จะนำดอกมะลิหรือพวงมาลัยที่ทำจากดอกมะลิไปกราบเพื่อขอพรแม่ในวันแม่ค่ะ
มา แม่คงเจ็บช้ำหรือดี
Mother's Day card.
อย่าทิ้ง
We will make a card
ให้แม่ได้แต่
to give to our mother.
เมื่อถึงวันแม่ ลูกๆก็จะชวนกันประดิษฐ์การ์ดเพื่อมอบให้กับแม่ และเขียนความในใจเพื่อบอกรักแม่ลงไปในการ์ดค่ะ
ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวิตเลือดใน
Jasmine Garland.
อกนั้น กลั่นจน ล้น
ลูกๆก็จะเก็บดอกมะลิหรือซื้อดอกมะลิมาร้อยเป็นพวงมาลัยเพื่อมอบให้กับคุณแม่ในวันแม่ค่ะ
แสน ทั่วแดน นับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียวผู้คนหมื่น
Pay respect to your mother.
ทั่วแดน นับล้าน
เราจะกราบแม่เพื่อขอบคุณแม่ที่ให้กำเนิดเรามาและเลี้ยงดูเรามาเป็นอย่างดีค่ะ
Thank you, Mom, for taking good care and giving me good things. I love you so much.
ใคร หนอ รักเรา เท่าสวงใน ใคร หนอ เอาใจปลอบเราเรื่อยมา ใคร หนอ รักเราดังดวงแก้วตา รักเขากว้างกว่าพื้นพระสุธา นภากา จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนกระดาษ เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาดประกาศพระคุณไม่พอ ใคร หนอ รักเราเท่าชีวัน เท่าชีวัน ใคร หนอ ใครกันให้เราขี่คอ คุณพ่อคุณแม่ ใคร หนอ ชักชวนดูหนังสี่จอ รู้แล้วละก็ อย่ามัวรำรอ ทดแทนบุญคุณ จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนกระดาษ เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกว ประกาศพระคุณไม่พอ ใครหนอรักเราเท่าชีวัน เท่าชีวัน ใครหนอใครกันให้เราขี่คอ คุณพ่อ คุณแม่ ใครหนอชักชวนดูหนังสีจอ รู้แล้วแล้วก็อย่ามัวรั้งรอ ทดแทนบุญคุณ